คุณผู้ชมคะก่อนจะไปติดตามเหตุการณ์ที่มีเหตุกราดยิงที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเหตุปล้นปืนเผาบ้านพักในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาที่จังหวัดนราธิวาสนะคะซึ่งตอนนี้เองเหตุการณ์นี้ค่ะทางโฆษก กอรมนภาคสี่ได้มีการชี้แจงนะคะว่าเหตุนี้เนี่ยก็คือการปล้นปืนเผาบ้านพักในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลายังไม่ชี้ชัดนะคะว่าจะมาจากความไม่สงบในภาคใต้หรือเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนกันแน่ซึ่งเรื่องนี้ค่ะพันเอกเอกวริศชอบชูผลโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าท่านกล่าวถึงเรื่องของเหตุที่คนร้ายไปปล้นปืนแล้วก็เผาบ้านพักเจ้าหน้าที่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาบ้านบาลาหมู่ที่ห้าตำบลโละจูดอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสบอกว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นพื้นที่บริเวณโดยรอบทั้งหมดแล้วเพื่อรอเข้าตรวจสอบโดยละเอียดของทางเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดเหตุซ้ำ โดยหลังจากคนร้ายก่อเหตุมีการนำระเบิดแสวงเครื่องชุดชนวนด้วยการตั้งเวลามาวางไว้ในที่เกิดเหตุจำนวนสองลูกซึ่งเบื้องต้นเตรียมเข้าเคลียร์พื้นที่อาคารสำนักงานเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุทั้งหมดเพื่อทำการพิสูจน์ทราบตามกระบวนการต่อไปเพื่อเป็นไปตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะคะซึ่งสำหรับอาวุธปืนที่คนร้ายบุกปล้นไปนั้นเป็นอาวุธปืนที่อยู่ในตู้เก็บปืนภายในอาคารสำนักงานประมาณสิบกระบอกพร้อมทั้งมีปืนพกสั้นของเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งกระบอกรวมถึงทรัพย์สินส่วนตัวด้วยโดยไม่ประสงค์ต่อชีวิตของเจ้าหน้าที่โดยพฤติกรรมของคนร้ายนะคะได้มีการเข้าควบคุมพื้นที่แล้วก็จับมัดเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในเหตุการณ์จากนั้นพยายามนำอาวุธของทางราชการทั้งหมดออกไปซึ่งเป็นทั้งอาวุธปืนยาวลูกซองนะคะที่อยู่ในการดูแลของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
ผมมองว่าเป็นเป็นเรื่องของ การดำเนินการตามปกติของเขาอยู่แล้วนะครับถ้าเรา สังเกตได้นะครับว่าจุดที่เขาก่อเหตุแต่ละครั้งนะครับก็เกิดจากความที่ว่า เขามีความความพร้อมนะครับแล้วเราก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะ ป้องกันตรงนั้นได้ด้วยนะครับถ้าเป็นเป้าหมายที่ ค่อนข้างจะมีความเปราะบางนะครับแล้วก็การป้องกันตนเองเนี่ยอาจจะน้อยอยู่นะครับก็จะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ฝ่าย กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงนะครับเข้ามาก่อเหตุได้ครับซึ่งพอเกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะครับก็เลย ทำให้เห็นว่าเนี่ย เราก็ต้องเพิ่มความเพิ่มมาตรการให้มากขึ้นนะครับในการดูแลสถานที่ต่างๆแล้วก็ต้องมีการประสานความร่วมมือกับส่วนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าการตรวจสอบอาคารสำนักงานเขตพิทักษ์พันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาที่คนร้ายวางเพลิงแล้วก็ระเบิดนะคะพบว่าอาคารสำนักงานนั้นถูกวางระเบิดและเพลิงไหม้หนึ่งหลังอาคารที่พักถูกเผาอีกสามหลังนอกจากนี้ยังมีการตรวจพบขวดพลาสติกบรรจุน้ำมันที่ใช้ก่อเหตุด้วยรวมถึงพบร่องรอยของการใช้เส้นทางหลบหนีของกลุ่มคนร้ายซึ่งปัจจุบันเจ้าหน้าที่กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายตามเส้นทางที่หลบหนีภายหลังจากก่อเหตุสำหรับพื้นที่ที่ก่อเหตุนะคะที่เกิดเหตุนั้นอยู่ระหว่างการรอเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้แล้วก็ตรวจสอบวัตถุระเบิดรวมถึงชุดพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเพื่อที่จะขยายผลติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วที่สุดค่ะ